เก็บของกลับบ้านแล้วครับ
อะไร ตายแล้วเนี่ย
<laughs>
ผมมาเนี่ย
ทำงานนี่ป๋า ป๋าบอกไม่เห็นหน้ามึงเลยอ่ะ
อ้าวกูลงจากเคนแล้วเห็นได้ไง
กูกูบอกไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ มาดูข้างเรือกันครับกลับบ้านแล้ว เบ็ดเครื่องมือแล้วครับเชิญเบ็ดเครื่องมือแล้ว บาสเต็มหมดแล้ว นี่ก็รถตัวแรง แรงแรงเท่านั้นครับเนี่ย ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว นู่นพัทยาฝนมาจากพัทยาแล้วครับ แต่นี่สีชา โอ้เช้าเช้าครับวันนี้เวลาเท่าไหร่วะ ตีห้าจะหกโมงแล้วครับ อ่าบาสเข้ามาแล้วบาสแมคโคร โอเคจบคลิปก่อนครับ